วันนี้เราจะมาเล่นเกม พัคจี Mobile ทุกคนเป็น อี พี แรกของเรานะ เราก็จะมาเล่นโหมดซอมบี้ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นนะ เราเพิ่งมาเล่นทีเดียวซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไปเลย อะไรเนี่ย เครื่องบินแบ็คพิงค์ เดี๋ยวผมขอตัดตอนเข้าหน้าเกมเลย มันน่าจะเข้านานอยู่แหละ ผมก็เข้ามา เสียงคนดังคนพูดกันนะ เดี๋ยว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 เอาแอปไปไว้ใกล้ๆกัน โอเค เพื่อนนายอย่าเป็นซอมบี้นะ อ้าว กูเป็นซอมบี้ เด็กแน่ ตบไปหนึ่งดอก กูจะหนีไปไหนครับ เจ้าหญิง อุ้ยจะแตกจะแตก ทำไมผมรู้สึกกระตุกวะ ไม่รอดกันโดนกูตบ <laughs> โง่เลย คุณตบเราแดก ไปเพื่อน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  ชุบอุ้ยแม่ง เฮ้ยเมื่อกี้ไปถึงนะ ไปมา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 เดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้ สนุกเว้ย เอามา ไม่เกรงกลัวครับ มาดิมาดิเพื่อนเอามันเอามันเพื่อนเอามัน อุ้ยอุ้ยโดนฟันโดนฟัน ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก อืมดิ ตบโดนนะครับตบโดนนะเอ้ยตบพวกเดียวกันอีก มาเหล็กตัวเดียวลุมันลุมันลุมัน ประชาทันมัน เอาวิ่งหนีวิ่งหนีมาจุกตูดเลยดีมาจุกตูดเลยดีไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก เดินเดินเดิน มาจุกตูดอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหตายเลย เอ้ยเอาทำอะไรเนี่ย รอยารอยา สู้ๆเพื่อน สี่ต่อหนึ่งไหวเนี่ย ไปดูเพื่อนเรา เอามันเพื่อนเรื่องมันเหลือนิดเดียว yes เอ็ม วี พี ครับ โอ้ยจามไม่อยู่เลย เขียนมา หวังว่าภาพที่อัดไปมันจะไม่กระตุกนะเพราะเราใช้หลายแอปมากเลย แอปส่วนใหญ่ที่เราใช้แม่ง อัดไปแบบมันที่จริงมันลื่นนะแต่มันแบบภาพที่อัดไปมันกระตุกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามาใกล้ฉันเพื่อน อย่าเข้ามาใกล้ เออลงไปนั่นแหละดีแล้ว เอา เสียวสันหลัง เชี่ยเกือบได้ไงกูเนี่ยกูโดดไปติดไปกันนะ อุ้ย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 โง่ รอดเฉยรอดเฉย อุ้ยเราควรไปอยู่กับกลุ่มคนแถวนั้น บูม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 ไอ้กะนิชูมาบูมไอ้กะนิชูนิเกโต สู้มันเพื่อนเพื่อน เข้ามาแล้ว โอ้ยเฉียว เกือบตกครับทุกคน มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน เออเดี๋ยวขอหาค้างมันดีๆก่อน อย่าบังกันดิเพื่อน นายบังเราเรายิงไม่ได้เนี่ย เอ้ยออกหน่อยออกหน่อยเรามองเอ้ยออกหน่อยเรามองทางไม่เห็น เอ้ยยิงกันไม่ได้โอ้เพื่อนออกหน่อยสิเรามองไม่เห็น แล้วเราจะยิงยังไงนี่เพื่อน ออกสิใครได้ออกให้หน่อย ออกหน่อย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ตรงนี้คนโคตรเยอะเลยผีแต่ตรงนู้นอะ เฮ้ยพวกซอมบี้ตัวไหนจะมาเนี่ยอยากเจอ เชี่ยเนี่ย ฝั่งนี้เขายิงกันมันจังวะ น่ากลัว มาดิมาดิ เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีลงไปบูดีกว่า บูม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 ไอ้กะนี่ชูมาบูม ซอมบี้อยู่ไหนเอ่ยอยากโดนยิงจังเลย บูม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  ซอมบี้อยู่ไหนอะอยากเจอ อุ้ยบิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊กบอส เกือบเกือบครับเกือบ เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกครับทุกคน โอ้ย ไม่ไม่ไม่มึงอย่ามามึงอย่ามาไม่มึงมาหรอก ไปไกลๆชิวๆ ไปเรียนเงินทีแล้วปลอดภัย ไปสวยเหมือนกันนะเนี่ย มาละเราควรไปอยู่ที่ที่มัน ปลอดภัยที่สุด วงมาไหนเดี๋ยวขอเลื่อนปุ่มมันก่อนโอเคเราอัดได้ห้านาทีแล้ว เฮ้ย ใครเป็นไม่รู้แต่ที่แน่ๆแอบก่อนครับ แอบตรงเนี้ยคนเนียน หายไปปะ โอเคเพื่อนตรงนี้ไม่ได้เป็น โอ้ดีมากเลยเพื่อน คุณเจอขึ้นมาหน่อย ฮัลโหล ตรงนั้นคนเยอะ เนี่ยผีออกเกมมามันไม่สนุกเลยโอ้น่าเบื่อ เนี่ยผี คนมันอยู่เยอะ ซ้ำผีก็ไปเกิดจุดที่มันมีคนน้อยๆ นั่นแหละผี เบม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  มันก็มีอยู่นั่น เอาลงไปบู๊เลยเพื่อน เดี๋ยวก็แตก อ่าเราโดนโดนผีไล่ตบ อ่ะเรียบร้อยห้าเอง ห้ามันเป็นจังหวะ ผีมาเหรอ คิดไม่เหรอคิดไม่เหรอฮะ น้อยเองคิวฉัน ไม่เห็นอะไรเพื่อนทำไมเรามองไม่เห็น ไม่กลัวตอนนี้บอกเลยว่าไม่กลัว บอกเลยว่าไม่กลัวแต่ตอนนี้กลัวนิ้ว ไอ้พวกซอมบี้ทุเรศ อุ้ยใครใครทำอะไรวะ ทำไมเสียงมันดังอ้อ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยโดนหัวเอ้าเอ้า กูขอตบหน่อย ขอตบหน่อย รู้ไหมมีซอมบี้โคโรนา โคโรนาไวรัส ตบไม่ถึง ตบเอออย่างนั้นไปละว่า ไปละจ้า ดักดัก ซอมบี้เจ็ดตัว มาครับ ถึงเวลาสนุกแล้วสิอุ้ยแต่เหลือเวลาแค่ห้าสิบวิ ต้องลุมครับต้องลุม เอาเก่งด้วยเก่งด้วย นี่ ถึงแม้คุณจะเก่งแต่คุณก็สู้จำนวนผมผมไม่ได้ เอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เหมือนเพื่อนเอามัน เสียงดังวะ เหมือนเพื่อนเออนายเก่งสุดละเพื่อน เหลือสองต่อหนึ่งสองต่อสอง เอาดีเอาดีเออเอาเพื่อนแม่เข้าไปช่วยอ่ะอยู่คนหนึ่งเขาเหลือเลือดน้อยอ่ะใช่ไหมวะ โอ้โห แพ้ โอเคขอจบคลิปเท่านี้แหละ